คืบหน้าการบูรณะสะพานขอมโบราณหนึ่งเดียวของไทย หลังจากหลายๆภาคส่วนในจังหวัดสกลนคร ได้นำเสนอหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้มีการบูรณะอย่างจริงจัง ล่าสุดรัฐบาลได้อนุมัติงบประมาณจำนวน หก ล้านบาท ผ่านกรมศิลปากรให้ทำการบูรณะสะพานขอม เพื่อให้เป็นแหล่งเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์ เป็นแหล่งสืบค้นทางวัฒนธรรมสร้างความภาคภูมิใจให้คนในชาติ และขับเคลื่อนเศรษฐกิจผ่านการท่องเที่ยว จากบันทึกของกรมพระยาดำรงราชานุภาพ ในครั้งเสด็จตรวจหัวเมืองต่างๆในมณฑลอีสาน เมื่อพระองค์เสด็จถึงจังหวัดสกลนครมีบันทึกในตอนหนึ่งว่า วันที่ สิบห้า มกราคม ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า ขี่ม้าไปบ้านนาเวงมีระยะทาง สิบห้า เส้น ไปตามถนนขอมสร้างไว้แต่ดึกดำบรรพ์ มีสะพานหินเป็นสะพานศิลาแลงฝีมือขอมทำดีน่าดูอยู่หนึ่งแห่ง เป็นของสมัยเดียวกันกับเทวสถานที่ตำบลนาเวง มีเทวสถานที่เรียกว่าอรดีมายานารายเจงเวง และในการเสด็จตรวจหัวเมืองในครั้งนั้น มีการถ่ายรูปกับสะพานขอมโบราณไว้ ทำให้เราสามารถเห็นถึงรูปทรงสะพานเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า ได้อย่างชัดเจนครับ ข้อมูลของกรมศิลปากรสะพานแห่งนี้เป็นสะพานหินโบราณยุคขอม ที่พบเพียงแห่งเดียวในประเทศไทย สันนิษฐานว่าสร้างขึ้นในราวพุทธศตวรรษที่ สิบหกถึงสิบแปด มีอายุประมาณ แปดร้อยถึงหนึ่งพัน ปี ตัวสะพานก่อด้วยหินศิลาแลงมีความกว้าง สี่ เมตร ยาว สิบหก เมตร สูง สาม เมตร ในอดีตสะพานแห่งนี้เป็นเส้นทางของกษัตริย์ใช้เดินทางคมนาคมระหว่างเมือง ทั้งยังใช้เป็นเส้นทางข้ามลำห้วย ที่รับน้ำจากหนองสนมก่อนที่จะไหลลงสู่หนองหานครับ ถือเป็นข่าวดีอย่างยิ่ง โดยในวันนี้นักโบราณคดีและผู้รับเหมาได้ลงพื้นที่หน้างาน โดยได้เริ่มต้นขุดทางทิศตะวันตกของตัวสะพาน เพื่อศึกษาโครงสร้างของสะพานโบราณอย่างละเอียดก่อนที่จะมีการปรับปรุงใหม่ครับ อาจารย์สารสนธิบุญโยธยานอาจารย์วรวิทย์ตรงศิริจากชมรมอารยธรรมสกลนคร ได้ลงพื้นที่ติดตามการขุดบูรณะในครั้งนี้อย่างใกล้ชิด
เอ่อคำถามของคนที่เขาถามผมตลอดเวลาว่าอันที่หนึ่งเลยนะ สะพานขอมอย่างเนี้ยทั้งประเทศไทยเนี่ยมีแค่อันเดียวจริงหรือ จริงครับ ทว่าตามทะเบียนของกรมศิลปากร กรมศิลปากรเนี่ยขึ้นทะเบียนสะพานขอมไว้เนี่ยตั้งแต่ปีพุทธศักราชสองสี่เจ็ดแปด แต่เขามาสำรวจเนี่ยโดยกองช่างเนี่ยสองสี่เจ็ดหกทำไมผมทราบทำไมชมรมอารยธรรมทราบ เราเจอบันทึกของเขาที่ปราสาทภูเพกครับ เออเขาแกะไว้บนประตูปราสาทภูเพกเลยว่าคุณสำอางเนี่ย เออต้องต้องขออนุญาตที่เอ่ยชื่อนะคุณสำอางเนี่ยเป็นหัวหน้ากองรางวัด ของเอ่อกรมศิลปากร เขาบอกเลยเข้ามาเนี่ยเดือนเจ็ดปีสองสี่ สี่เจ็ดหก สำรวจข้อมูลทั้งหมดทั้งสะพานขอมทั้งพระธาตุนารายณ์เจงเวงทั้งทุกอย่างเสร็จแล้วเอาไปประกาศพระราชกฤษฎีกา ในปีสองสี่เจ็ดแปดก็ขึ้นทะเบียนเป็นสะพานขอม เราก็ไปตรวจทะเบียนของกรมศิลป์นี่ครับว่ามี ทะเบียนอื่นอีกไหมในประเทศไทย ที่เป็นสะพานขอมไม่มีครับ มีแต่คำบอกเล่าของชาวบ้านอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์แต่เราไปตรวจแล้วเนี่ยไม่ใช่สะพานขอมเป็นพนังกั้นตลิ่ง แล้วผมเองผมก็ลงพื้นที่ก็เห็นครับว่า รูปร่างหน้าตาเนี่ยไม่เหมือนกันเลยถูกไหมอาจารย์วรวิทย์ครับนี่คือข้อที่หนึ่ง
ครับผมครับ ครับ คนสกลนครจะได้อะไร
ตอบง่ายๆเลยนะข้อที่หนึ่งครับ คนสกลนครเนี่ยจะได้รู้รากเหง้าของตนเองว่า โบราณสถานแห่งนี้เนี่ยมีเพียงแห่งเดียวในประเทศไทย แล้วก็ทำหน้าที่เป็นสะพานและฝายทดน้ำ เขาจะได้รู้ประวัติศาสตร์ครับว่าเมืองสกลนครเนี่ยไม่ใช่เมืองเล็กๆมีการทำการเกษตรด้วยระบบชลประทานเลี้ยงพลเมืองเลี้ยงทหารเพราะเรามีกองกำลังของทหารอยู่ที่นี่ด้วยอันนี้คือประการที่หนึ่งนะประการที่สองครับ เป็นจุดนำสนใจของการท่องเที่ยวเพราะว่าคนในยุคใหม่เนี่ยเขาต้องการจะ เยี่ยมชมโบราณสถานที่ไม่มีที่อื่นเลยก็คือมีที่นี่แห่งเดียว
สกลนครโอลี่
ใช่ครับ เพราะว่าการท่องเที่ยวนั้นเนี่ยถ้าเกิดไปที่ไหนก็มี ไปตรงนั้นก็มีวันนี้ก็มีจะมาทำไม ถ้ามาจะดูสะพานขอมต้องมาที่สกลนครเท่านั้น
ในประเทศไทย
ถ้าต้องในประเทศไทยท่านไปที่อื่นไม่ได้ อันที่สามครับ จะทำให้คนสกลนครเนี่ยเกิดความรู้สึกหวงแหนโบราณสถานเพราะว่าที่ผ่านๆมาเนี่ย คุณค่าเนี่ยมองไม่เห็นแต่พอเราขุดสำรวจปรับภูมิทัศน์ให้ดีแล้วเนี่ย คุณค่าของโบราณสถานเนี่ยจะเกิดขึ้นจะจะเป็นแรงจูงใจครับให้คนรุ่นใหม่เนี่ย สนใจในการศึกษาประวัติศาสตร์ของตัวเองสนใจในเรื่องของโบราณสถานนั่นคือการปลุกจิตสำนึกให้คนสกลนครนั้นรักบ้านรักเมืองของตัวเองจริงไหมครับท่านอาจารย์
เราจะได้เห็นสะพานขอมโบราณ หนึ่งพัน ปีหนึ่งเดียวของไทย กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์และโบราณคดีที่สำคัญ เป็นความภาคภูมิใจของคนสกลนครและคนไทยทั้งประเทศ ติดตามไปพร้อมกันครับ